สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การจัดทำเนื้อหาบทเรียนโมดูล หลังจากในหน่วยที่ สี่ ที่เราได้วางแผนในการสร้างบทเรียนโมดูลไปแล้ว ในหน่วยนี้เราจะมาเริ่มที่จะจัดทำเนื้อหาบทเรียนโมดูลกัน โดยในการที่จะจัดทำเนื้อหาบทเรียนโมดูล ขั้นแรกเราต้องกำหนดขอบเขตของเนื้อหากันก่อน โดยขอบเขตของเนื้อหาก็หมายถึงความกว้างและความลึกของเนื้อหาที่ผู้เรียนจะเรียนในช่วงเวลาหนึ่งๆ โดยในการจัดขอบเขตของเนื้อหาก็มักจะใช้สามคำถามนี้ในการที่จะจัดลำดับขอบเขตของเนื้อหานะคะ ข้อแรก สัดส่วนของเวลาที่จัดไว้มีเนื้อหาอะไรบ้างที่ผู้เรียนควรเรียนรู้ ข้อที่สอง เรื่องที่จัดให้เรียนควรจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง และเนื้อหาอะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องบรรจุไว้ เนื่องจากบทเรียนโมดูลเป็นบทเรียนที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองในระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นเราจึงควรเลือกเนื้อหาที่มีความจำเป็นสำหรับผู้เรียนที่จะใส่ไว้ในบทเรียนโมดูลของเรานะคะ ต่อมาลำดับของเนื้อหาก็คือลำดับก่อนหลังของเนื้อหาที่เราจะนำเสนอต่อผู้เรียนในช่วงเวลาหนึ่งๆ ซึ่งคำถามที่ใช้ในการจัดลำดับเนื้อหาก็จะมีอยู่สามข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ เกณฑ์ที่ใช้ในการกำหนดลำดับของเนื้อหาเราใช้เกณฑ์อะไร ข้อที่สอง ควรจัดเนื้อหาใดไว้ก่อน เนื้อหาใดไว้หลัง เพราะอะไร และข้อที่สาม นักเรียนควรได้รับความรู้นั้นเมื่อใด เรามาดูเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดลำดับของเนื้อหากันนะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดลำดับของเนื้อหาก็จะมีอยู่หกแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง จากง่ายไปยาก ก็จะเป็นเกณฑ์ที่เราจะนิยมใช้กันนะคะ โดยจัดเนื้อหาเป็นขั้นตอนจากเรื่องที่ง่ายที่เป็นพื้นฐานไปหาเรื่องที่ซับซ้อน การจัดเนื้อหาในรูปแบบนี้ก็มักจะพบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หลักภาษาหรือว่าภาษาต่างประเทศเป็นต้น แบบที่สองนะคะ การเรียนรู้พื้นฐานที่ต้องมีมาก่อน จะเป็นการจัดลำดับเนื้อหาโดยเชื่อว่าการเรียนรู้กฎข้อต่อไปผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องรู้กฎพื้นฐานที่ต้องมีมาก่อน โดยมักจะใช้กับเนื้อหารายวิชาที่เต็มไปด้วยกฎและหลักการ เช่นวิชาฟิสิกส์ ไวยากรณ์ เลขาคณิต เป็นต้น แบบที่สาม ตามลำดับเวลาของเหตุการณ์ ก็จะเป็นการจัดเนื้อหาตามบันทึกเหตุการณ์ มักพบในรายวิชาประวัติศาสตร์ ประวัติดนตรี วรรณคดีนะคะ หรือพัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์ โดยการจัดเนื้อหาในลักษณะนี้ก็อาจจะจัดเริ่มจากปัจจุบันย้อนไปสู่อดีต หรือว่าจากอดีตย้อนกลับมาสู่ปัจจุบันก็ได้ และในรูปแบบต่อมานะคะ ก็จากส่วนร่วมไปสู่ส่วนย่อย ก็จะเป็นจัดเนื้อหาโดยให้ผู้เรียนเรียนรู้เรื่องราวโดยรวมก่อนนะคะ โดยให้เห็นความสัมพันธ์ของส่วนรวมก่อนที่จะนำไปสู่ความเข้าใจรายละเอียดในส่วนย่อย เช่น ในการเรียนวรรณคดีก็จะเรียนเรื่องทั้งหมดให้เข้าใจก่อนจากนั้น จึงค่อยลงไปเรียนองค์ประกอบย่อยในวรรณคดี เช่น ความหมายของคำศัพท์ หลักไวยากรณ์ หรือว่าหลักการแต่งคำประพันธ์เป็นต้น แบบต่อมานะคะ จากรูปธรรมไปสู่นามธรรมนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเกณฑ์ในข้อที่หนึ่ง โดยเราจะให้ผู้เรียนเรียนจากรูปธรรมก็คือได้เห็นจากของจริงก่อน แล้วก็ค่อยนำไปสู่หลักเกณฑ์ที่เป็นนามธรรมต่อไปนะคะ ต่อมาแบบสุดท้ายการจัดลำดับแบบก้าวเวียน ก็จะเป็นวิธีการเรียนที่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนแนวคิดพื้นฐานและเนื้อหาซ้ำเพื่อนำพื้นฐานนะคะ เข้าใจความคิดรวบยอด แล้วก็เพิ่มความคิดในระดับสูงขึ้นไป ต่อต่อขึ้นไป ซึ่งการเรียนใน การแบบก้าวเวียนนี้ก็จะพบในหลักสูตรที่จัดให้ผู้เรียนเรียนเรื่องเดิมซ้ำกันในแต่ละช่วงชั้น แต่ว่ามีความแตกต่างกันในความคิดที่ ความคิดรวบยอดในแต่ละช่วงชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตารางในการที่เราจะวิเคราะห์เนื้อหาในแต่ละส่วนให้ ตอบ สมรรถนะและจุดประสงค์นะคะ เช่นในเรื่องของ ความรู้ในการสร้างสื่อบทเรียนโมดูลนะคะ เช่นในจุดประสงค์ข้อแรก อธิบายองค์ประกอบของบทเรียนโมดูลได้ หัวข้อหลักที่เนื้อหาที่ผู้เรียนต้องเรียนก็จะเกี่ยวกับองค์ประกอบของบทเรียนโมดูล หัวข้อย่อยก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญและองค์ประกอบที่อยู่ในรูปเล่มบทเรียนโมดูลนะคะ อย่างที่สอง ตัวอย่างในเรื่องของ การวิเคราะห์ลักษณะของบทเรียนโมดูลที่ดีได้นะคะ ในตัวอย่างก็จะวิเคราะห์หัวข้อหลักคือลักษณะที่ดีของบทเรียนโมดูล หัวข้อย่อยที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของเนื้อหาในบทเรียนและลักษณะของกิจกรรมนะคะ เรามาดู การจัดทำเนื้อหาในบทเรียนโมดูลนะคะ การจัดทำเนื้อหาในบทเรียนโมดูลก็ข้อที่หนึ่งก็ต้องจัดลำดับเนื้อหาให้เหมาะสมตามลักษณะของเนื้อหา และควรแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนสั้นๆ เมื่อจบเนื้อหาก็ควรคั่นด้วยกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าผู้เรียนเรียนเนื้อหานั้นเข้าใจหรือไม่ ถ้าทำกิจกรรมยังไม่ได้ก็อาจจะกลับไปทบทวนเนื้อหาในส่วนนั้นก่อน เนื้อหาที่เรานำมาให้ผู้เรียนเรียนก็ต้องชัดเจนและถูกต้องนะคะ และก็ควรเป็นเนื้อหาที่เป็นการสรุปเนื้อหาที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เราจะไม่ใส่เนื้อหาลงไปเยอะๆมากๆหลายๆหน้า เพราะว่าผู้เรียนอาจจะไม่อยากเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการที่ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ จึงควรเป็นการสรุปเนื้อหาที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เรามาดูตัวอย่างในการจัดทำเนื้อหาในบทเรียนโมดูลกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ในการจัดทำเนื้อหา ท่านอาจารย์จะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนย่อยๆนะคะ เป็นกรอบย่อยๆ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงาม น่าอ่านนะคะ จะไม่มี จะไม่เป็นการเขียนแบบเรียงลงมา และก็มีแต่ตัวหนังสือมันจะรู้สึกไม่ชวนให้อ่านนะคะ แต่ถ้าเรามีการตกแต่งให้สวยงาม แบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆ ก็จะทำให้อยากอ่านมากขึ้น อีกอันนึงนะคะ ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะมีการแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนย่อยๆ ในเรื่องของคลอโรฟิลล์ เรื่องของคุณรู้หรือไม่ แล้วก็กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สูตรของการสังเคราะห์แสงนะคะ ในการจัดรูปแบบการเขียนแบบนี้ก็จะช่วยให้เนื้อหาน่าอ่านยิ่งขึ้น ผู้เรียนจะสนใจได้มากขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของการจัดทำเนื้อหาของบทเรียนโมดูลนะคะ ท่านอาจารย์ก็ลองจัดทำเนื้อหาในบทเรียนโมดูลของท่านอาจารย์เอง และส่งกิจกรรมที่ห้านะคะ ทาง Google Classroom และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ